What's up girl อ๋อ อืม ถึงเช้าแล้วครับอืม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ได้ครับ โอเคครับ โอเคเริ่ม
อ้าว นี่ มา
ก้านกล้วย
ชบาแก้วจะไปไหนว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ข้าจะหาเหยื่อ
ข้าว่าวันเนี้ย
ไม่หรอก
ถึงเวลาของเราแล้ว
นี่
ที่จะรวมตัวกันระหว่างชบาและกล้วยเป็นชบากล้วย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่า
ว่าไง
เราได้เวลาปล้นแล้ว เราต้องหาเหยื่อ
ใคร
เดี๋ยวมันจะเดินมา
ใคร
เดี๋ยวมันจะเดินมา เดี๋ยวเรารอเวลา แล้วเรามาเตรียมตัวจะปล้นกันข้าว่าเจ้าหาอาวุธก่อน
โอเค
ข้ามีอาวุธเรียบร้อยแล้ว มึงวางได้พอดีเป๊ะมากเลยนะ มึงไม่เดินหาเลยนะ
อันเนี้ยแหละอาวุธของข้า
ข้าว่า เจ้าใช้อาวุธ มีคนมา มีคนมา
อะไร
อยู่นี่
อย่าทำอะไรผมโอ้โอ้โอ้
คน
อย่าทำอะไรผมอย่าทำอะไรผม
มึงดึงมันสิชบาแก้ว
โอ้โหก้านกล้วยตัวมันใหญ่ ใจเย็น
รู้ไหมกูเป็นใคร
มีปืนนะ
กูมีปืนแต่กูไม่โชว์ กูก็มีปืน
พูดสิ
อย่าให้มันตาย
เอา
อย่าทำอะไรผม ผมไม่รู้เรื่อง
เช็คของมันมันมีอะไรบ้างเอามาให้หมด
เอา ก็ครับผมก็เข้าใจกันได้
มือขึ้นอย่าตบหัวกูอย่าคิดลิอ่ะอย่าคิดลิอ่ะเช็ค
ก็ครับผมก็เข้าใจกันได้
เช็ค เนี่ยเงินเอาไปทำไมไม่มีค่าอย่าเอา ไม่ต้องเอาทิ้งไปเงินไม่เอา
ช่วยผมด้วยผม
มึงจะขืนกูทำไม กูจับไม่ได้
เอา
เอางี้ดีกว่า
อ่
ไอ้ตัวไม่มีอะไรใช่ไหม
ถอดเสื้อเลย เสื้อมึงเท่าไหร่
ไม่มีอะไรครับ
มึงเอาเสื้อมึงเท่าไหร่เสื้อมึงซื้อมาเท่าไหร่
25 บาท
มึงเอามาเนี่ยแหละถอดมึงถอดเดี๋ยวนี้
ถอดเสื้อเลยครับ
มึงถอดเดี๋ยวนี้ มึง right now
ผมจะตอบยังไงครับ
ไม่เห็นโจรอินเตอร์ไหม right now
อย่า
ถอด ถอดจากแม่ง
ก็ครับผมเข้าใจกันนะครับ
เฮ้ย ชบาแก้วมึงจะดึงผ้าพันคอไปด้วยทำไม
ก้านกล้วย มันรัดคอ ก้านกล้วย
จะทำอะไร
เก็บไว้ เก็บไว้
โดนหน้าคันกล้วยมึงเก็บไว้
โอ้โหมัน
ขอโทษครับ ผมค่อยๆมือค่อยๆจัดการได้นะครับ
ถอดอะไรต่อ
รองเท้ามึงเท่าไหร่
รองเท้า มึงเท่าไหร่
25 บาทเหมือนกันครับ
กูไม่เชื่อ
มึงถอด
มึงโกหกมึงซื้อมา 15 บาท
ไม่ได้โกหกครับ
มึงถอดมึงถอดเดี๋ยวนี้
ผม
นี่มึงถอด
20 บาท20 บาทครับผมขอโทษครับ
มึงถอด ดีมากแล้วมึงเอาของกูไปใส่แทนเฮ้ยกูไม่ให้มึงไอ้เหี้ย
ครับ กับ เ
มึงถอด
ดี๋ยว
มีอะไรมีไข่
ผมฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
ถุงเท้ามึงยี่ห้ออะไร
ขาสั่น
คาสันหนักแพงสุดๆมึงถอดมึงถอดมาเดี๋ยวนี้
ถอดมึงถอดเองด้วย
เฮ้ย
ถอดมา
ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
มึงใช้มึงถอดมึงไม่ถอดมึงไม่ถอดกูแทงชบาแก้วนะ
อ๋อ
มึงไม่ถอดกูแทงชบาแก้วนะ
ครับครับ
ถอด เดี๋ยวนี้
มึงก็แทงชบาแก้วเลยครับ
กูไม่แทงมึงจะไม่มึงอย่างอื่นอ่ะ
โอเคครับคุณเจ้า
มึ
ถือไว้
งรู้ไหมภาพผืนนี้
ก้านกล้วย
ภาพผืน
มึงเอาถุงเท้าไป ก้านกล้วย ยัดใส่กระเป๋ามัน อีกข้างหนึ่ง
เออ ไม่มันแพงอะครับ
กูให้ถอด
ครับอ๋อ
มึงรู้ไหมว่าผ้าผืนนี้ชบาแก้วใช้รัดคอคนมากี่คนแล้วมึงดูต้นทางไว้มึง
เร็ว
โอเคครับ
เฮ้ยมึงมาช่วยกูถอดต่อ
ผมกลัวแล้วครับ โอเคครับโทษครับ
มึงถอดที่ไหนกางเกงมึงใส่บ็อกเซอร์ปะเนี่ย
ใส่ไม่ใส่ใส่ครับ
ใส่ปะ ดูก่อน
ไม่ใส่ครับ
ใส่ปะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่เหี้ยมึงโกหกกู
ครับ
ถอยมึงใส่
ผมไม่ได้โกหกครับ
ลุกขึ้นต่อ ไอ้เหี้ยมันเซมึงอย่าเซมาดิ ชิดกำแพง
ก็ใส่อะไรครับ
ถ้ามึงเซมาเนี่ยกูปล้นลำบากนะ
เฮ้ย โอเค
มึงเซมาเนี่ยกูปล้นลำบาก
fuck you
มึงฟักเหี้ยกูไม่รู้จักภาษาเหี้ย
ครับ
รู้จักแต่ฟักทองกูคนไทย
มันพูดอะไรวะก้านกล้วย
กูไม่รู้กูรู้จักแต่ฟักทองกูคนไทย
เอาละครับ
ถอดเกงมา
ถอดกางเกง
ถอด
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้จะคุณไม่มีอะไรใส่
กูบอกให้ถอด
เอาละครับ
กูบอกให้
นี่เหี้ยอะไรนะ
โอเคครับ
ถอดเดี๋ยวนี้ถอดเดี๋ยวนี้
มันถอดไม่ได้ครับ
กูบอกให้ถอด
มันไม่
ไปถอดให้มัน
อ๋อ
ถอดเดี๋ยวนี้ ถอด
ครับ
ถอด
เอา
ถอด
ครับ เอาครับถอด
เดี๋ยวนี้แทงไส้ปิ้นเลย มึงถอดเสื้อ
อยากได้กางเกงเรียนครับ
ชาวาแค่เสื้อ เดี๋ยวกูชื่ออะไรนะ
ก้านกล้วย
การกล้วย
โอเคครับโอเคครับ
ถอด
เอ้ย
ถอด
อ๋อ
ถอด
โทษครับเอ้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยมึ
หันมันสู้
อ๋อ
งออกกำลังกายบ้างวะเนี่ย มึงเหลืออะไรกางเกงในมีไหม
มีครับ
อ้าวเฮ้ยขอโทษก้านกล้วย
เฮ้ยผมยอมนะครับ
มา
มีคนมาไอ้เหี้ย
หนีดิ
กูว่ามึงไปดีกว่าเอางี้ มึงไปเอาตังค์คืนมันเอาตังค์คืนมันมันไม่มีค่าเนี่ยกูทิ้งทั้งเนื้อทั้งตัวให้มึงแค่นี้ เอาเลย ไอ้เหี้ยมือถือตก ไอ้เหี้ย มือถือตก เฮ้ยมือถือมึงมีค่าเอาคืนไป กูเอาของไม่มีค่า
กูแถมแบต ฝั่งนี้
มานี่มานี่มานี่ แบ่งพวกของแบบขี้ ไม่พอไม่พอ
กูให้มา
นี่เดียว เป็นไปเราต้องทำลายหลักฐาน เดี๋ยวตำรวจจะรู้ว่ากูเป็นคนใช้เก็บไว้ที่มึง เก็บไว้ที่มึง
โอเคได้
ไม่ขอมาเรียบร้อยมีอะไรที่ยังไม่แบ่ง เก็บไว้ที่มึง ถ้าตำรวจมาเห็น เดี๋ยวมันรู้ว่ากูทำบอกว่ามึงทำ
โอเค
เป็นการหลอกเป็นการหลอก
อ๋อ
แผนได้แผน
กูโง่เนาะ
มึงไม่โง่เชื่อกูทำตามแผนแล้วกูจะไม่โดนจับไป ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนี้